มาริโอไปโดนโยงเป็นข่าวมือที่สามพี่พลอยกับพี่ต้าอะไรเงี้ย
จากพลอย
อ๋อกับพี่พลอยพี่ต้าไม่ใช่หรอกค่ะไร้สาระค่ะไม่ใช่ค่ะไม่มีอะไรพี่น้องกันเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมค่ะ
พอข่าวออกมาแบบนี้เราได้คุยกับพี่พลอยหรือคุยกับมาริโออะไรบ้าง
จริงๆเรื่องข่าวพี่พลอยกับโอ้นี่เพิ่งรู้จักจากพี่ๆนะไม่ได้รู้อะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องอื่นกับพี่พลอยก็คุยกันปกติอะไรเงี้ยค่ะไม่มีอะไร
แล้วหลังจากพี่พลอยเขาเลิกลาอย่างนี้มีพูดคุยกันบ้างไหมคะ
ค่ะมีค่ะก็ให้กำลังใจค่ะก็เขาก็โตๆกันแล้วนะคะเราก็เคารพในการตัดสินใจของเขาทุกอย่างเราก็เป็นเพื่อนก็มีหน้าที่คอยสนับสนุนอะไรเงี้ยไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็รักทั้งคู่ค่ะ
แล้วอย่างนี้คือมาริโอเขาก็ยังไม่ได้มาปรึกษาอะไรเราเกี่ยวกับเรื่องนี้
อ๋อหนูไม่ได้คุยกับเขาเลยค่ะไม่มีอะไร
พลอยสภาพจิตใจเป็นไงบ้างคะ
ก็โอเคค่ะพี่พลอยก็ทำงานค่ะช่วงนี้ก็แบบโฟกัสกับงานมากกว่าเพราะว่างานเยอะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คนก็คงต้อง hurt แหละก็คงต้องเสียใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ในเมื่อแบบ เขาก็คงมีเหตุผลของเขาอะไรเงี้ยเพราะเขาก็โต กันแล้วอะไรเงี้ยก็เคารพในการตัดสินใจของเขาละกัน
แต่ก็ยังมีข่าวเหมือนว่าเรากับพี่พลอยเหมือนแบบไม่ได้ตามอินสตาแกรมกันแล้ว
อ๋อตามค่ะตามอุ้ยเราตามกันตั้งแต่แรกๆถ้าคนแบบว่าที่ตามกันนานแล้วมันก็จะ หาไม่เจออะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกติยังตามกันอยู่ค่ะปกติค่ะต้องสงสัยต้องถ่ายรูปโพสต์ลงอินสตาแกรมให้ดูซะแล้วมั้งถึงจะได้รู้ว่าแบบยังโอเคอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนระยะหลังแบบว่ามีข่าวว่าเอ้ยเรากับพี่พลอยแบบแตกหักกันแล้ว
อ๋อไม่แตกค่ะไม่แตกค่ะยังดีกันอยู่ค่ะ
คนเลยไปโยงว่าเหมือนกับว่าเออเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่เรื่องโอ้ด้วย
อ๋อไม่เกี่ยวค่ะโอ้ก็ส่วนโอ้ค่ะเพื่อนก็ส่วนเพื่อนค่ะ
แต่กับโอ้คือยืนยันว่ายังมีการ follow IG กันอยู่
follow IG อะไรอะคะ
เพราะว่ามีข่าวว่ามาริโอก็คือแบบว่า unfollow กิ๊บเหมือนกัน
unfollow โอ้มี IG แล้วเหรอคะอ๋อไม่รู้ค่ะยังไม่ได้ตามค่ะไม่ได้ตามกันตั้งแต่แรกมีแต่ IG ที่เป็นแบบ IG ลับของเขาตอนแรกๆอะไรอย่างเงี้ยที่ยังตามกันอยู่เลย แต่ว่าไม่ค่อยเล่นอยู่แล้วนี่ไม่ค่อยได้ลงค่ะไม่ได้ดูใช่
สภาพจิตใจของคุณกิ๊ฟตอนนี้เป็นไงบ้าง
happy ค่ะดีค่ะเยี่ยมเลย ก็เที่ยวทำงานมีความสุขอยู่กับเพื่อนค่ะ
แสดงว่าตัวกิ๊บยังไม่ทราบว่าคือมาริโอเขาแบบมี IG แล้ว
คือบางทีแบบไม่ทันได้สังเกตมากกว่าเลยยังไม่รู้ว่าแบบว่าเขามีหรือไม่มีอะไรเงี้ยแต่เหมือนได้ยินมาแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าแบบจริงหรือเปล่าเพราะโอ้ก็มี IG ปลอมๆเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าไหนจริงไม่จริงอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเราพยายามแบบปล่อยวางถอยห่างจากเขาหรือเปล่าเราจึงไม่ค่อยสนใจ
ก็จริงๆแล้วก็มันก็มีอะไรที่เราต้องไปโฟกัสมากกว่าที่จะไปโฟกัสเรื่องเขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเป็นเพื่อนกันก็ไม่จำเป็นต้องไปใส่ใจขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ชิลๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดว่าก็
ไปตามไหมคะเพราะเขามีของเขาแล้ว
อ๋อไม่รู้อ่ะทำไมต้องตามเหรอไม่รู้สิยังไม่รู้เหมือนกันคิดดูก่อน ก็เขาก็คงไม่ค่อยมีอะไรหรอกรูปเขาก็คงปกติอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวตามเดี๋ยวก็เป็นกระแสอีกก็เป็นเรื่องอีกอะไรเงี้ยไม่ต้องตามก็แล้วกัน
แต่พอเราไม่ตามซึ่งกันและกันกลัวไหมว่าคนจะไปตีความว่าเอ๊ะเนี่ยเราแบบ ทะเลาะกันจบกันไม่ค่อยดี
อ๋อไม่หรอกค่ะ เราต่อให้เราตามคนก็คิดไปอีกแบบอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ตามก็คนก็คิดไปอีกแบบก็ถ้าว่างก็เดี๋ยวดูแล้วกันเดี๋ยวจะไปหาดูแล้วกัน
เดี๋ยว กิ๊บจะไปถามโอ้ไหมคะว่าเอ้ยทำไมมีไอจีแล้วไม่ follow ฉัน
อ๋อไม่ค่ะไม่ค่ะไม่คงไม่คุยกันเรื่องนั้น follow หรือไม่ follow ไม่ได้มีความหมายไม่ได้หมายความว่าเรา follow ใครแล้วคนนั้นถือว่าเป็นคนสำคัญมันไม่เกี่ยวกันค่ะ
เอาแล้วเรื่องพี่พลอยบ้างแบบพี่พลอยเขามาปรึกษาแล้วพี่ต้าเขาได้แบบว่าคุยกับเราบ้างไหม
ก็มีบ้างอะค่ะแต่ว่าเราก็รู้ว่าเขาสองคนก็ทำดีที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็ตัดสินใจแล้วเราโตแล้วอะเราก็เคารพในการตัดสินใจของเขาอะไรเงี้ยก็เขาก็จบกันด้วยดีนะคะดีแล้วก็ไม่มีอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็ส่วนใหญ่ช่วงนี้คิดว่าพี่พลอยเขางานยุ่งอะมีแต่งานมากกว่าจะไม่มีเวลาแบบในเรื่องของความรักหรือการใส่ใจดูแลกันอะไรเงี้ยเพราะว่าคืออย่างที่เห็นเขาก็ทำงานเยอะมากจนป่วยอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
แต่ว่าเราก็ทราบปัญหาของทั้งคู่มาตลอด
หลายอย่าง ก็เพื่อนกันก็ต้องรู้อยู่แล้วค่ะแต่ว่า มันก็เป็นเรื่องปกติของคู่รักอะไรเงี้ยเขาก็สองคนก็ทำดีที่สุดแล้ว
เขาดู hurt มากไหมคะพี่พลอยตอน
ก็คง hurt แหละแต่ว่าเขาไม่ค่อยเขาเป็นคนแบบ ไม่ค่อยแสดงออกอะไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วเขาทำงานอะไรเงี้ยค่ะ
เขามีแบบมาร้องไห้กับเราบ้างไหมครับ
ยังไม่ร้องค่ะแต่ว่าก็คงเสียใจอะไรเพราะส่วนใหญ่เขาทำงานอะช่วงนี้อะไรเงี้ยไม่มีเวลามานั่งเสียใจขนาดนั้นอะไรเงี้ยเขาถ่ายละคร 3-4 เรื่องอะไรเงี้ยตอนนี้
คุณกิ๊ฟได้ให้คำปรึกษายังไงไปบ้าง
ก็บอกสู้ๆเป็นเพื่อนกัน <laughs> โสดเป็นเพื่อนกัน
เออ เออเหมือนแบบเราก็ hurt เขาก็ hurt พอดีเหมือนกันเลย
เออเหมือนเป็นหัวอกเดียวกันหรือเปล่า
โอ๊ยไม่ hurt ไม่ hurt หนูไม่ hurt แล้วหนูมีความสุขดีค่ะ
เออ เออ
เขาก็
ตอนนี้ความรักเราเป็นไงคะมีหนุ่มมาจีบ
อ่า
จีบไหมไม่รู้
อ่า
ว่าจีบไหม
แต่มีเข้ามาคุยใช่ไหม
มีเข้ามา
มันต้องมีเข้ามาอยู่แล้วค่ะแต่ว่าก็หนูก็ไม่ได้ปิดตัวเองอะไรเงี้ยแต่
คะ
อ่า
ก็แบบไม่ได้เปิดขนาดนั้นอะไรเงี้ยจีบไหมหรือเปล่าไม่รู้อะไรเงี้ยแต่ก็ตอนนี้ก็เรื่อยๆทำงาน
แต่ดูแล้วน่าจะมีคนเข้ามาหยอดหยอดอะไรอย่างนี้อยู่ใช่ไหมกิฟ
เหมือนเรายังไม่ค่อย อ่า
ก็น่าจะต้องมีบ้างก็เป็นผู้หญิงนะ
อ่าเออ
แต่ว่าหนูก็ไม่ได้สนใจแต่หนูก็ไม่สนใจกันนะ
เข้ามาเยอะไหมครับตอนนี้
ไม่หรอก
เออ
ไม่หรอก
เป็นหนุ่มในวงการหรือเปล่าคะ
อ่า
ก็เรื่อยๆค่ะ ทั้งหมดเลย
อ๋อมีทั้งในและนอกวงการมาจีบเลย
ใช่ใช่แต่ว่าก็หนูว่าส่วนใหญ่ก็จะคุยเป็นพี่เป็นน้องกันมากกว่าไม่ได้แบบถึงกับจีบ
เหมือน
คือเรายังไม่พร้อมหรือว่ายังไง
ขนาดนั้นหรอก
ตัวเรายังไม่พร้อมหรือเปล่า
คะกิฟ
ก็ไม่รีบนะไม่รีบค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะค่ะไม่ได้รีบอะไร
แต่ไม่ได้หมายความว่าเข็ดจากความรักครั้งเก่าเลยเนาะ
อ๋อไม่ได้เข็ดค่ะไม่ได้เข็ดความรักเป็นสิ่งสวยงามค่ะดีค่ะ
แต่ดูมัน happy นะคะไปที่เพิ่งไปเที่ยวไหนมาด้วย
ใช่ใช่ก็อยู่กับตัวเองอะไรเงี้ยก็ happy แบบอยู่กับเพื่อนอะไรเงี้ย chill ๆได้ทำอะไรที่แบบปกติเราไม่ค่อยได้ทำอะไรเงี้ย
ล่าสุดนี้ไปหลั่นล้าที่ไหนมาคะเห็น
อ่า
ไป
ทะเล
ภูเก็ตไปพังงาค่ะก็ไปเที่ยวอะไรเงี้ยแล้วก็แบบไป ถ่ายรูปหาแรงบันดาลใจเขียนหนังสืออะไรเงี้ยก็แบบชิล
เห็นช่วงหลังๆแบบเอ้ยใส่บิกินี่อะไรถ่ายรูปด้วย
ๆอ๋อก็ไปทะเลมันก็ต้องใส่บิกินี่สิก็เป็นเรื่องปกตินะหนูใส่ไม่โป๊หรอกหุ่นเหมือนเด็กอนุบาลขนาดนี้ไม่โป๊หรอกเป็นเรื่องปกติ
เหมือน หลายคนมองว่าไอ้พอเลิกกับมาริโอแล้วเราแบบทำแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่นะน่ารัก สไตล์สดใสซาบซ่าวัยเด็กเหมือนชุดว่ายน้ำเด็กอ่ะไม่ได้คิดมากหรอกค่ะไม่ได้มีอะไรโชว์เลยเป็นแบบ
ที่ไปกับใครคะ
ไปกับเพื่อนๆค่ะไปกับเพื่อนๆค่ะ
มีหนึ่งในนั้นมีหนุ่มที่แบบจีบเราอยู่หรือเปล่า
ไม่มีหนุ่มอ่ะไม่มีแต่สาว
เออ
มีแต่สาวอะตัวอะไรมีแต่แก๊งสาวค่ะใช่ก็เรื่อยๆค่ะช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรมาก
แก๊งสาว happy ตลอดไป
ได้ใช่ค่ะ